โอ้โหฮอดจังรัดคุณอ่ะไปฮอดจังรัดคุณอ่ะ
เฮ้ เอาเรา ครับ
มากินเด้อ
Say hi. เรียกอบไก่อ่ะ
Thank you เด้อ
นะฮะเอาเบียร์มาเรา ไอ้กินข้าว
โอ้ ของกูเฮ็ดเด้อแต่ว่ามันหามันจม มึงก็เฮ็ดอยู่อ่ะ
เฮ็ดกับหันหัน
กินอันเนื้อมันนี่แซ่บจ้ะ
สบายดี มื้อนี้เสี่ยวมายาม ไป check it out ออกไปนอกไปเบิง เสี่ยวมายาม เสี่ยวมาจากต่างรัฐ ล้างบ้านล้างบ้านบ่ล้างบ้าน จัดจัดอันนี้ที่อาใหญ่ เพื่อนเพื่อนมาเบิดแล้วเนี่ย
เมียเจ้าไปไหนเสี่ยวไป
เฮ็ด มื้อนี้ มีหยังของกินแน่ โอ้ lobster noodle lobster noodle พี่น้อง lobster noodle แล้วก็ Korean barbecue Korean barbecue อันนี้ไก่ อันนี้
เป็นมาละ
อันนี้ซีน
ไฟนี่มัน off and on นะเจ้าสินั่งกินอยู่ที่ ว่า
I know the sensor, that's why.
ไอไออันนี้ ไส้ ไส้
มันก็เป็นเซนเซอร์มันดีมันเห็นแล้วนี่มันก็แจ้งเลยแหละมันจึงมีอย่างกันดี stand up
อันนี้ก็ซีน
กินอยู่ในมือ
หมู อันนี้ ribs Korean barbecue กินกับสลัดมื้อนี้อ่ะติดตามกันยาวๆเด้อมื้อนี้ว่ารับรองมัวแน่นอน
ป้ามาสู้แท้
กินกินกับสลัดมื้อนี้ diet กินปิ้งสิ้นกับสลัด
เออ
นุ้ยตุ้น
โลโล
ตำใส่ปูน้อยเอาหม้อเพื่อลงต่ำ
เออเอาแม่เอาแม่แม่ตามแม่
โอ้โตเร็วได้นั่นน่ะ
มาเซียวเพื่อนเพื่อนพยายาม
ลูกแมวแม่นบ่
สตาร์ทแม่สตาร์ทแม่สตาร์ทแม่เซียวสตาร์ทแม่สตาร์ทแม่
อุ้ยอะไรจอยลูกน้อง
บ่เป็นลูกเสี่ยว
ทับมันนี่นะ
เอาอย่าแม่แม่แม่เอาสู่กับสตาร์ท
สิบเจ็ดเหรียญ
เด้อ
เอาตัวหนาตัวเอาซะ
เอาแล้วนะเซียวเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ร้อย
อันนี้เซียวไม่ยังบ่ให้โดนเจ้าสู้คือเก่า โอ้ยามคือเก่าเบิ่งผู้เฒ่าจักเทื่อ
เอาเมียดีคิด
อันนี้ไปเซียวมายามแล้วดิอันนี้ไปเซียวมายามมาจากอ่า
ต่างหยังคน
จอร์เจีย
อยู่ LA นี่นะ
ไกเออนะบ่นี่สิมันไปเวเคชั่นจอร์เจียไปลงกันเที่ยว
ค่อยไล่เมนเมนเออ
มันนั่นแหละมาต่อ
เป็นเซนเซอร์ มันเป็นเซนเซอร์จะนอนกับ
เป็นยังไงเพื่อนอะ
พันพันโอ้แสบแสบทุกอย่าง
ลองลองมาดู เต็มตาเต็มตา
แสบทุกอย่างแสบทุกอย่าง
เป็นยังไงเป็นไงสิ้นโอเคบ่แซ่บบ่
นอกกับผักเข้ากันเลย
คักว่าเอาเป็นยังไงบ่เห็นหน้าเห็นตาคือแต่งตัวจะสู้ให้เจ้าบ่บ่เห็นหน้าเดี๋ยวนี้
คนมันรอแต่ใดเจ้า คนมันรอแต่ใด
สาวๆอยู่เบิ่งติดสาวๆต่างรัฐเด้ออันนี้อันนี้สายโสดเด้อ
โอ้โหฮอดต่างรัฐพุ่นน่ะไปฮอดต่างรัฐพุ่นน่ะ
เออ เฮ้
ไอ้แกเสียไม่เอา
มา
โคลินบาร์บีคิวพี่น้องโคลินบาร์บีคิว
สามเดือนมาสามเดือนมาไม่ได้ออกมา
บ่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 อยากออก
เอาครับ
โอ้บ่อยากบ่อยากขึ้นซื้อคือเสียงเด้
ว่าเป็นเป็นโควิดตึง
เออผมก็บอกอยู่ว่า
โอ้โคเรียนบาร์บีคิวพี่น้องอันนี้โซลิปโซริปเราจะปิ้งใส่หน่อยใส่ใส่งัวพี่น้องใส่งัวเดี๋ยวไข่เบิ่งใส่งัวเห็นปะใส่งัวเป็นตาแซ่บอยู่เด้โอ้อาหารปฏิโตเยอะแยะอันนี้ไก่ไผ่ไผ่โบกินสิ้นแต่กินไก่ไผ่โบกินซีนกินไก่แต่กิน lobster lobster noodle โอ้ไข่บัดนี้เนี่ยมาซีมซีมซีมไข่เนี่ยไข่ lobster เอาลองอืม ครับมันกินแล้วมา
อาจารย์เนี่ยอาจารย์
ลูกสาวผู้ใหญ่ผู้น้อย Say hi. พ่อยังมาตรงว่ะน้ำมันน้องมาเลยเดี๋ยวอบไก่อ่ะ
เออเดี๋ยวตัด
เสี่ยวอบไก่สูตรบ้านๆแก้มเหล้าตักสองจานเนี่ยเออ
ที่จ่ายเสมอใส่เก้าโมงไป
ไม่ไปเสียจานหนึ่ง
มันจะขึ้นรถแอนเทมลงไปเอารถข้างล่างนะเจ็ดโมงกว่า
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บ thank you เด้อ
นะฮะเอาเบียร์มาเรา
พอกินพอใช้อะนะมีแค่มีกินมีใช้อะสบายสบาย
เบียร์เย็นเนาะนะได้ได้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
เปลี่ยนเป็นไม้คะ
ตุ้ยพ่อเอาไว้บ่ว่าว่าเอาไว้ไอ้กินข้าวฮัลโหลไฮกินข้าวลูกสิเต้า
ไปได้ไหม
Go first.
You want?
เอาเบียร์ให้
เว้ยโอ้
จอมามอเตอร์ไซค์เลย
หุ่นดีเลยแล้วกวนวะ
กินของพิษกินว่ามาบ้านนี่กินแต่ของดองเลย
เออ
ดองให้รู้ได้ที่ฮะ
ลองลองไกลเลยเพื่อน
เลยบักนี่อบไก่เลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
คักอยู่ว่ะ
ได้อยู่ว่ะได้อยู่
โอ้คักก็กูเฮ็ดเด้อแต่ว่ามันหามันจม
มึงก็เฮ็ดอยู่อ่ะ
เฮ็ดได้มันบ่เป็นตะแดกเนี่ย
เป็นแต่บ่เป็นตาแดงมา
เฮ็ดกระทันหัน
โอ้เป็นแต่แซ่บเลยเป็นยังไงเป็นได้เอือบโอเคป่ะ
มึงเลือกแบบสบาย
เออเอือบป่ะ
ตัวไหน
เอ้ย
ให้มันได้เครดิตแต่
เออกิน
มันกำลังเว่า
แมน
เออ
เว่าอยู่
เนี่ยเด็กยังไม่เฝ้า
เออเว่าอยู่กล้องอะไรเงี้ยขายหน้ามัน
ผมไม่ขายหนาจะว่า
อันนี้อันนี้แรกไปสูงอันแรกเนี่ย
เอาเขาก็ย้อนมาจงไว้ก่อนตอนแรงแล้วค่อยว่าไม่อีกนึง
นี่มันถูกไปเลย
เออเป็นเลี้ยงไปด้วยเอาเติมน้ำแข็งเราหน่อย
โอ้ไป say hi hello everyone.
โอ้ยเมเซียไปยังไงคือว่าได้ตัวเมื่อยยัง
เป็นลอยน้ำ
โอ้เฉพาะเฉพาะจอยลงหายนะเอ็กซ์ไซส์เออ
สร้างเมืองลงสร้าง
บ่เผา
ว้าเอ็กซ์ไซส์จอยลงหายด้วยโอ้ของไม่เยอะ
เมาเยอะไม่ได้กินแทน Oh my goodness.
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อร่อยอร่อย
เอาไข่เนี่ยเดี๋ยวไข่กันนะอ่าฮะ
ว้าวเด็กน้อย
ไว้ตามในแม่เราเราอย่าปาแป้งคือมันซีเรียสแท้เดี๋ยวนี้
เขาเลิกไปเขามาต่อตัวบ่ทันเมา
เออ
พูดแห้งว่าบุกกินหลอกกินหลอกกินไม่ได้หลัง
ลงซิมดู
โอ้แซ่บเลย lobster noodle เซล the best.
กินอันเนื้อมันนี่แซ่บจ้ะ
กินเอาไข่ลูกกินไข่มัน
ซิมดูกินหลังก็ได้มันเลยเชียว
บกล้วยดิ
กำลังมา
กำลังมากว่ะ
เลิกกันนะครับเมียมันอยู่
มีแต่หมูโคพี่น้องไงกินข้าวก้อนเสียวกินข้าวก้อนกินแล้วเป็นยังไงใช่เป็นยังไงใช่
ซัม
เป็นยังไง
Good.
เดี๋ยวลองซิมบาร์บีคิวดูเชียว
โอ้ซิมแล้วค่ะ
เป็นยังไงลองไปลองไปลองไปเอาเอาพักอีบอเชียวเอาพักบ่
ได้ได้ได้
พักวันบ่
Thank you, thank you.
ไอ้ว่าพักนะ
ว่าว่าว่าอันนี้คือว่าแซ่บๆเนี่ย
อืม
เป็นยังไงใช่เป็นยังไงเชียวพาดีกว่าพาดีกว่า บ่ได้กูไปเอาไฟไฟมา
ผมได้โบกี้ผมไลเก็ตโบกี้นะผม
ผมมีอย่างไรพี่นะโมโคมากินข้าวเสียงมายาม
เล่นจดแต้ม
ลงมา vacation
นั่นเลยจ่ายตังค์กันเลย
จอร์เจีย
ใช่ไหมถ้ามึงเล่นจดแต้มแม่งเดี๋ยวก็แม่งแต่มึงรู้อะตีตรงนั้นมึงรู้อะใช่ป่ะกินแม่งตรงนั้นเลยอย่างนั้นโอเค
ไอ้พวกพวกเราได้นะเชียว
พี่จอยจอยจอยดีนะ
มึงก็ทีนะมึงก็ทีนะแม่กราบนะเชียว
เปลี่ยนสวิงแล้วแม่ง
ไป
ตีแม่งเลยไม่ได้เลย
สนามใหม่มั้ย
ค่อยๆไปเรื่อยๆเชียว
ไปนาน
แล้วมันร้อนด้วยเก้าสิบหก
มันก็แห่เราไปหยังบาดบ่เคยแห่
นอน
เย็นเหล่าแล้ว
ห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้า
คุยเพื่อนเออจัดโดนเชียว
เฮ้ยมึงชอบกินนี่เหรอ
มันแต่มันน่ะแถวมันเป็นนาเที่ยวหลายแล้วเด้
เป็นยังไงไปอาบน้ำมื้อนี้คือจอยลงพุ่นอ่ะกินหลายได้นะจอยลงไปโดดน้ำเออเพิ่นใส่ two piece ใส่ two piece เพิ่นบอกว่าใส่ two piece ไปเชียวเขาโอ้ my god
ทักเต็มสุด
โอ้
ตกใจก็ม่วนเยอะซับซ้อน
คนเยอะเยอะ
คุกอะไรลูกอันนี้โต๊ะโต๊ะวัยรุ่นอันนี้โต๊ะวัยรุ่น I think you guys need a fan, no? เอาเข่าแล้ววะลูกคอนคอนเนอร์เอาเข่าแล้ววะลูก ลูกเชียวมาเลยมีแต่ลูกหลานเว้ยเมื่อนี่นะเอานี่ตาปลายาวเลยเมื่อนี้เด้อรับรองเมาแน่นอน
มาทานเข่าของอ่ะอย่างนี้มีไห่ละเด้ของไห่ละนครก็หลายมันจะ
อันนี้มันใหญ่ขึ้น I know, Mom. This is not for
โอ้
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นป๋า
ป๋าแม่ของผู้หญิงอยู่ที่เมืองลาวบอกว่ามาเอาเลยฟรี
นี่ฟรีแล้วพี่
ฟรีแล้ว
ยูทูบแล้วขึ้นไปเลย